ครับ นี่คือไฟฉายรุ่นที่เป็นไฟฉายแล้วก็สามารถช็อตได้ด้วยนะ เป็นไฟฉายช็อตคนได้ มันจะเป็นชาร์จในตัวได้ นี่คือสายชาร์จ เสียบชาร์จกับไฟบ้าน เสียบชาร์จ เวลาชาร์จเต็มก็ถอดได้ แล้วก็อันนี้คือซองที่แถมให้นะครับ มันจะเป็นซองที่ใส่อย่างเงี้ย อันนี้สามารถใส่เข็มขัดได้ และใส่เอวได้ นี่ลองใช้ดู นี่คือสวิตช์ เปิดอยู่ตรงกลางระดับหนึ่งก็จะเป็นไฟฉาย กดไปข้างหน้าให้เป็นไฟสีแดงครึ่ง แล้วกดปุ่มนี้ก็จะเป็นไฟช็อตได้ ช็อตติดต่อไว้ป้องกันตัวได้อย่างเงี้ย ถอยมา นี่คือไฟฉาย นี่คือดับ อันนี้ก็คือเอาไว้จับ เอาไว้นิ้วจับไว้ มันจะพอดีกับมืออย่างเงี้ย จับแน่นดี